สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ นี่ครับประเดิมเที่ยวแรกด้วยแซมวิ่งนะครับ ทางเข้าก็จะโหดๆหน่อย นี่ครับก็อยู่กับเสี่ยตีเล็กนะครับนี่ เสี่ยตีเล็กนี่สายบุญจริงๆนะครับนี่ไกลๆไม่ใช่ปัญหา
ครับผมสวัสดีครับ
ไปหมดครับ
รถรถเกือบมาไม่มาไม่ถึงแล้วเกือบพังแล้ว
<laughs> โอ้ นี่ครับสู้มากเลยเสี่ยตีนะครับ
ระหว่างทางน้ำท่วมแคนนมก็ท่วมนะ
ท่วมไหมครับ
ท่วมเมื่อวานนี้เอารถเมื่อวานว่าจะไปอุบลแต่ว่าเอารถเก๋งออกมาแล้วออกมาไม่ได้ ติดน้ำก็เลยกลับไปเอาของล้อมา ลุยเล่นน้ำ เมื่อวานเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้นี่ท่วมทุกที่เนาะตรงไหนเป็นแอ่งเป็นหลุมนี่ท่วมท่วมถนนนะครับ
ครับ
นี่ครับช่างเอียวบอกว่าคุยกับเจ้าภาพไปแล้วว่าต้องมีดินไปด้วย ก็เลยต้องมาเอาลูกรังแทน เพราะว่าหน้านี้เราดินเราเอาไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นลูกรัง ก็ เสี่ยหนุ่มครับนี่ ทรัพย์สกุลนานะครับเสี่ยหนุ่ม ก็ย้ายรถมาทำการขุดให้นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทีมงานไปครับ ปกตินี่หาไม่ได้แล้วครับ ปกตินี่ไม่มีแล้วครับหาหายาก ไป อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้ แย่แล้วครับงานนี้แย่แล้ว <laughs> ฮะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นมันจะผ่านตรงนี้ไปได้ก็โอเค เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นลูกรังอยู่ นี่เท่าแก่ขับเองเลยครับ ไป ไปแล้วครับสบายครับ นี่ครับมากับเสี่ยหมูก็มาครับงานนี้
สวัสดีครับ
ดีครับผมอยู่กับผมมิ้มล้อเหล็ก Channel <laughs>
น้องไม่งามหนึ่งหรือน้องไม่งามสอง
สองครับสองโคกวัดนะ
อ๋อ คันที่สองครับ
อันนี้รถผู้ใดนี่
โอ้โหครับ
<laughs> คันนี้ไม่คุ้นนะครับน่าจะเป็นทีมงานโซน ทางอาหารทรายหรือเปล่าครับนี่ ก็รถเยอะครับต้องช่วยกันดูครับ ซีรีส์ครับคันนี้ เอาให้ตรงทางเขาเด้อ <laughs> อย่าไปอย่าไป นี่ต้องขอบคุณเสี่ยหนุ่มนะครับทีมงานดัมซิ่งซับสกุลนานะครับนี่ ที่ย้ายแมคโครมาขุดให้นะครับ ไม่อย่างนั้นนี่เราจะไม่ได้ดินไปช่วยงานนะครับเพราะว่าทางเจ้าภาพนี่ อยากได้ดินด้วยนะครับ แซมวิ่งนี่ประเดิมเลยครับเที่ยวแรก เสียตูดเลยครับเสียตูดเลย พอแล้วพอแล้ว โอ้ไม่ไหวครับ เสียดากหน่อย เดี๋ยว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 ใจเย็น ไอ้ ไปไกลๆนะเจ้านายครับ นั่นครับ เดี๋ยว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  ไป ไปนะครับ ต้องเบียดซ้ายไว้เบียดซ้ายไว้
เบียดซ้ายเลยไหม เบียดฝั่งนี้ ทางเก่าอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
ครับ
เข้าฝั่ง
พากันมาจากขัวหลายพด
ไอ้ธนาเป็นร่องน้ำเนี่ย
ครับ
ต้องเบียดมัน
จะต้องไปเทรนนะครับ แม่สวัสดีครับ
เอามาเป็นใครเขาคิดมัน
เลยเลย เบียดซ้ายไว้มาเลย เบียดซ้าย โอ้ยเบียดซ้ายมาไปซ้ายได้ปะ ทางเก่ามันอยู่ฝั่งโน้น ครับไปได้ไหมล่ะ ลูกแรงลูกขนองนั่นมันหมดแต่คะแนนหมดนะ
โอ้โอเคครับโอเคครับ
อืม
คิดว่าไงครับ ฮะ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดว่าไงเนี่ย คิดว่ารอดไหม ตอนนี้เดียนต้องมา
ไปไป
ถึงงานวันนี้พอดีครับ
ระวังซ้ายด้วยระวังซ้ายด้วย
ผมจะไปถึงเรื่องแบบนี้ว่า ไม่น่าดูอะไรเล่นหมดแล้ว
เละหมดเลยครับไม่เป็นไรครับ เราทำด้วยใจเนาะ
เออ
เรื่อง
กะว่าจะเอาไปโชว์อย่างดีนะเนี่ย อย่างดีเลยกะว่าจะ
<laughs> นี่ครับ เพราะว่าต่างคนต่างใส่หินใส่ทรายไปก็มันก็เยอะ เท่ากับไปทำบ้านแค่หลังเดียวเนาะมันก็
ครับ
ไปก็ทิ้ง
ชื่อนะ ชื่อเจ้าของบ้านนางอะไรนะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยครับ
จำชื่อไม่ได้
ครับ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันท่องมาอย่างดีนะ แต่ว่าเวลาเปิดคลิปไปจะท่องได้เลย
<laughs> โอ้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้มาแล้ว
นี่ครับเสียตั้ม
มากัน
เดี๋ยวตั้มมาแล้วเดี๋ยวตั้มมาแล้ว
โอ้เสียตั้มมากี่คันครับวันนี้
ช่องนะครับ เอามาสามเลยครับ
สามเลยโอ้
โอ้ส่งเข้าประกวดสามพัน
เอามาหน่อยเอาเอามาหน่อยแล้วมันสิบ่ม่วน
โอ้
เอาหน่อยสิบ่ม่วน
เอามาหน่อยเขาบอกว่าน่าเกลียด
<laughs> ไป
น่าเกลียด
เสียตั้มมาสามคันเลยครับงานนี้
โทรกลับมาโทรกลับมาผมโทรบอกหลายคน
บ่อ๋อ
ในทีมงาน
ที่ส่งเข้าประกวดสามพันวันนี้ มารอดูกัน
ก็จะมีแค่ทีมงานเท่านี้เนาะ
ครับ
เนาะเมนบ่
แม่นแหละครับ เสียตินกับมาหลายคันอยู่
บ่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเอาของเพิ่นมาบ่
เอาหินเอา
เอาไม่ไม่ขับไม่ขับ
ทราย เอาปูนครับ
ไม่ขับเอง พ่อบอก อ๋อพ่อให้พ่อ
<laughs>
คันหนึ่งผมสตาร์ทไปติดพ่วงเอา
พ่วงเอาติดบ่ล่ะ
ตอนนี้ติดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าดับแล้วจะติดอยู่บ่
โอ้สายพ่วงมานำบ่ล่ะ
เอาสายพ่วงไปนำอยู่
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อตอนแรกว่าจะเอาไปเอามาสองมันร่องร่องมันมาสามเลย
พอดีครับเอาทำบุญมันบ่ไกลบ้านเนาะ
ก็เลย แม่นใกล้ๆบ้านครับ
ครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ในตัวท่านเองนะครับ
บรรยากาศ ดีมากเลยพี่น้องวันนี้
เราทำบุญนะครับหน้าแล้งก็ขอให้เรามีงานเยอะๆเนาะ
มีงานมีการ
เงินทองไหลมาเทมา
ใช่ใช่ มีงานไม่ขาดมือ
ใช่ครับนี่ครับขนาดเสียตีอยู่ตั้งไกลยังมานะครับนี่
ถ้าผมเอาหกล้อมาป่านนี้คงยังไม่ถึงไหน
<laughs> ต้องมาก่อนหนึ่งวัน
ใช่ใช่
มือสองสร้างเหี่ยวมาโทรมาหาผม ผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาร่วมกันที่นี่แหละ
ครับ ครับผม
หลังค่อนข้างเปียก
ไป โอ้ยมาติงเลย <laughs>
เสียดายอีกแล้ว
เสียดากทุกคันนะครับ งานนี้
เขามีหัวตูดไหมหัวตูดไหมเนี่ย
ค่า ค่าค่าลูกค่าลูกรังนี่ไม่แพงนะครับแต่ค่าดันนะแพง
เอากวดกวด
จวดจวด
มาแล้วมาแล้วโอ้
เรียบร้อยครับ
ไม่รอดครับ อ้าวนึกว่าเสียงเสียงหมา ที่ไหนได้ครับวุ้นเส้นไปเข้าห้องน้ำ
<laughs>
ไม่ใช่ เขานึกว่าเสียงหมา
เจ เจมาแล้วครับพี่น้อง
ตะกุยตะกุยอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วครับ
ไปเอาไป
พี่น้องเอ้ย
เหยียบครับเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบอย่างเดียวครับงานนี้
โอเคผ่านไปอีกหนึ่งครับ
มองหันมองมองต้นหญ้าหลายๆอย่าเบียดไปได้เดี๋ยวตกมันเป็นเหวได้อยู่หัน
ครับ
ไปสองคันแล้วนะพี่น้อง ก็จะมี
สามแล้ว
สามแล้วบ่
ครับ
ไอ้หมอแซมคันแรกบ่
แมน
อ๋อ
แหมขั้นแรกได้เปรียบนะ
อ๋อคันแรกแมนทางบ่ทันได้เละ
คันนี้ก็ น่าจะเป็นพระเอกในทีมงานครับ
โอ้นี่ครับรถคนดังครับมาแล้วครับพี่น้อง รถคนดังครับพี่น้องเอ้ยเอาโบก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 เบียดหัวเบียดหัวเบียดหัวนะ
เดี๋ยวเราต้องไปเทรนครับ เปลี่ยนไส้เปลี่ยนไส้ ไปไป เดี๋ยวจะเดี๋ยวคันนี้จะออกโดยไม่ต้องดันตูดครับจะโชว์
โอ้
อ๋อจากอันนี้โชว์แล้วใช่ไหม
นี่บอกว่าออกไม่ดันตูดนะพี่น้อง
การันตีบอกไม่โดนดันตูดแน่นอนมาดูกันครับ
บ่ดันตูดแต่ว่าเอาโซลากบ่
แมน
โซขาวมาดิ
สวยมากปะ
โซมาโซมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อครับ
คันนี้ต้องออกเบียดหัวด้วยครับออกเบียดหัวคันนี้คันเร่งครับ
เฮ้ยว่าดิ แห้งที่สุดในทีมงานได้นี่
เออพระเอกเนาะคันนี้เนาะ ของแท้ด้วยเนี่ย
โยกออกมา
มาปะ
โยกออกมาบ่บอกเบิด พอดีมือเช้านี่มันมีรถกระบะ จมนอนน้ำอยู่สามคืนแล้ว
อยู่ไหน
อยู่อยู่ผมไปถ่ายอยู่ไปถ่ายแค่บ่ได้ถ่ายถึงตอนก็เอาขึ้นดอก
อืม ครับ
มันจะมาว่าไม่ให้ดันตูดนะพี่น้องเนี่ย
โอ้ยดันได้ไง
ครับผม
เขาทำขายหน้าหรือเปล่า
ขายขายหมดเลย
ขายหน้าทางเลย
ขายหน้ามันเลยลูกชาย
นะครับโอ
หน้ามัน้เลย บ่ได้ดันตูดแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ออกจากการเป็นลูกชายนะ
ไล่ออกจากเป็นลูกชาย
ใช่ครับ
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
<laughs> ทำให้พ่อขายหน้าครับ
เอาอีกเอา
อ้าว
ได้นะครับ
เอาอีกแล้วโอ้
โอ้แย่มากแย่มาก
ย แย่มากเลย
บ่แม่คันนี้ดันทรงจนหัวทางเลยบ่นี่
เว้ย
ใส่ว่าคันแรกวะ คันแรกที่ไป
โอ้ขายหน้ามาครับ ไปไปไป
แต่ว่าตอนนี้นะ ก็มีแต่รถเบาๆมาพี่น้องนี่มีแต่
นี่ครับติดตามด้วยเสียหมูครับหมูน้อยร้อยท่อ
ขาแรงแห่งสายห้าครับ
อืม
มาแล้วได้ออกงานแล้วอ้าว
อ้าว
อ้าวมาถึงกับว่า
โอ้ย
อ้าว
<laughs> อายเขาไหมล่ะอายเขาไหมล่ะ
เอาไป เอาเอา
ไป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  โอ้ งานเข้าแล้วครับ ไปไปไป โอ้ นี่ครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
<laughs> โอ้ขายหน้าเจนุ่นบอกขายหน้าครับโอ้ ไปไป เจนุ่นบอกว่าขายหน้าหมดเลย ไป
ว่าไงนะ
ขายหน้าขายหน้าเจนุ่นบอกขายหน้าหมดเลย
โอ้โหนี่
โอ้ยห่อเขาไปกินนั่นหรอครับ
โอ้
แฟนเสี่ยหมูเดินถ่ายคลิปอยู่ด้านล่างครับ
ครับ บอกว่าเสียชื่อสายห้าหมดเลยครับนี่
ชื่อทีมเสียชื่อทีม อยู่ใส่กัน
ว่าอะไรสดบ่นี่ บอลขึ้นดีเนี่ย อ้าว
เรียบร้อย
เสียดากทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ออกตัวไม่ได้นะพี่น้อง
เรียบร้อยครับ บอกได้เลยครับ
โอ้ จมมิดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเล็กมันจะเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำดันไหมระวังกระจกกับหลังคาด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
ไปนะพี่น้อง
โอ้เสี่ยหมูนี่หนักกว่าเพื่อนเลยครับ อาการหนักครับอาการหนัก
เออ
ดูกันสุดท้ายครับจะเป็นยังไงนะ
กล้วยกล้วยกล้วยถึงคิ้วผมเนี่ยจบเกมกูนี่อีก
จังไหนครับ
เป็นไงครับเสีย
โอ้เลย
โอ้ยเสียเราโอ้ยเลยไหม
ลองมาเบิ่งกันครับ ลองดูพี่
ครับ
พี่ไปลองดู
โอ้
เดี๋ยวรอแล้วครับไม่รอแล้ว
เทบ่
รอไว้แล้ว
เทบ่เดี๋ยวตักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมิ่มจะจัด